สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอเค้าโครงวิจัย สาม บท เรื่องการวิเคราะห์การจัดซื้อวัสดุโดยวิธีเฉพาะเจาะจง ด้านการคลังและบัญชีพัสดุโรงพยาบาลเมืองสรวง จัดทำโดย นางสาวปณิดา สมสะอาด และนางสาวพรนิภา จันทศรี บทที่หนึ่ง บทนำ ความเป็นมาและความสำคัญ พัสดุเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้บริหารงานให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น การบริหารพัสดุเป็นงานที่มีความสำคัญต่อการปฏิบัติราชการอย่างยิ่ง แม้ว่าการบริหารพัสดุจะได้มีระเบียบข้อบังคับของทางราชการกำหนดหลักการ และวิธีปฏิบัติที่เกี่ยวกับการจัดตั้งงบประมาณ การจัดหา และการจำหน่ายวัสดุครุภัณฑ์ต่างๆไว้แล้วก็ตาม แต่มิได้ครอบคลุมถึงกระบวนการทั้งหมดของการบริหารพัสดุที่สมบูรณ์ และมักจะทำให้ประสบปัญหาในทางปฏิบัติอยู่เสมอ ฉะนั้นจึงทำการวิเคราะห์ปัญหาและพัฒนาเรื่องการจัดซื้อวัสดุโดยวิธีเฉพาะเจาะจงให้กับการคลังและบัญชีพัสดุโรงพยาบาลเมืองสรวง เพื่อแก้ไขปัญหาอุปสรรคได้รูปแบบ และกระบวนการจัดซื้อวัสดุโดยวิธีเฉพาะเจาะจงด้านการคลังและบัญชีพัสดุโรงพยาบาลเมืองสรวง สู่บุคลากรในหน่วยงานให้ถือปฏิบัติ วัตถุประสงค์วิจัย เพื่อวิเคราะห์กระบวนการจัดซื้อวัสดุโดยวิธีเฉพาะเจาะจงด้านการคลังและบัญชีพัสดุโรงพยาบาลเมืองสรวง ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ หนึ่ง ผู้บริหารได้ข้อมูลเชิงประจักษ์ในการประสานงานระหว่างกลุ่มงาน สอง ได้แนวทางการพัฒนาปรับปรุงกระบวนการปฏิบัติงานด้านการจัดซื้อวัสดุโดยวิธีเฉพาะเจาะจง ด้านการคลังและบัญชีพัสดุโรงพยาบาลเมืองสรวง สาม ได้แผนผังขั้นตอนการปรับปรุงกระบวนการปฏิบัติงานสำหรับผู้ถือปฏิบัติและผู้เกี่ยวข้องในการจัดซื้อวัสดุเพื่อแนวปฏิบัติเดียวกัน ขอบเขต ศึกษาเฉพาะการจัดซื้อวัสดุโดยวิธีเฉพาะเจาะจงของโรงพยาบาลเมืองสรวง บทที่สอง บทนำ แนวคิด ทฤษฎี และงานวิจัย แนวคิด ทฤษฎี และงานวิจัยที่เกี่ยวข้องการวิเคราะห์แนวทางปฏิบัติการจัดซื้อวัสดุโดยวิธีเฉพาะเจาะจงด้านการคลังและบัญชีพัสดุ โรงพยาบาลเมืองสรวง ปีงบประมาณ สองห้าหกเจ็ด ผู้วิเคราะห์ได้ทำการหาข้อมูลจากลักษณะงานที่ปฏิบัติ และข้อมูลแนวคิดด้านการคลังและพัสดุ จากการมีกลุ่มงานจัดซื้อหลายกลุ่มงานมาไว้เพียงกลุ่มงานเดียว ซึ่งจากหลักฐานที่ได้นำมาศึกษาค้นคว้าเพื่อหาแนวคิดทฤษฎีและงานวิเคราะห์วิจัยที่เกี่ยวข้อง เกี่ยวกับหัวข้อต่างๆ เพื่อมาเป็นพื้นฐานกำหนดแนวทางการวิเคราะห์ โดยเริ่มต้นจากแนวคิดทฤษฎีเกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ งานวิเคราะห์หรืองานวิจัยที่เกี่ยวข้อง
สองจุดหนึ่ง แนวคิดเกี่ยวกับกลุ่มงานโรงพยาบาลเมืองสรวงด้านการคลังและบัญชีพัสดุ หลักการกลุ่มงานโรงพยาบาลเมืองสรวงด้านการคลังและบัญชีพัสดุของกลุ่มงานโรงพยาบาลเมืองสรวง ภายใต้กลุ่มงานโรงพยาบาลเมืองสรวงเพื่ออยู่ใต้การบริหารจัดการเพียงจุดเดียวคือกองคลัง และเพื่อให้ระบบการคลังและบัญชีพัสดุเชื่อมโยงปฏิบัติงานไปในทิศทางเดียวกัน ระหว่างผู้ปฏิบัติงานด้านพัสดุและกลุ่มงานต่างๆ ได้จัดระบบสารสนเทศสนับสนุนด้านบริหารการเงินและพัสดุโรงพยาบาลเมืองสรวงให้เกิดความคล่องตัวและมีหลักการปฏิบัติดังนี้
สองจุดหนึ่งจุดหนึ่ง กลุ่มงานเข้าร่วมโครงการ หน่วยงานที่เข้าร่วมโครงการรวมกลุ่มงานโรงพยาบาลเมืองสรวง ด้านการคลังและพัสดุได้แก่ กลุ่มงานควบคุมการติดเชื้อจ่ายกลาง กลุ่มงานอุบัติเหตุฉุกเฉินและนิติเวช กลุ่มงานการพยาบาลผู้ช่วยผู้ป่วยในกลุ่มการพยาบาลผู้ป่วยนอก กลุ่มงานการพยาบาลผู้คลอด กลุ่มงานโภชนศาสตร์ และกลุ่มงานบริหารทั่วไป สองจุดหนึ่งจุดสอง ด้านเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน จากการตรวจสอบข้อมูลพบว่า มีผู้ปฏิบัติงานด้านการคลังและพัสดุ สังกัดกลุ่มที่เข้าร่วมโครงการรวมกลุ่มงานโรงพยาบาลเมืองสรวงด้านการคลังและพัสดุ ตามข้อ หนึ่ง มีบุคลากรสองกลุ่มได้แก่ บุคลากรโดยตำแหน่งและบุคลากรโดยการแต่งตั้ง สอง จุดหนึ่งจุดสาม ด้านการปฏิบัติงานในระบบ สำหรับการดำเนินงานในระบบของโรงพยาบาลเมืองสรวงนั้น ได้กำหนดสิทธิให้เจ้าหน้าที่การเงินและเจ้าหน้าที่พัสดุ สามารถเข้าดำเนินการในระบบการเงิน งบประมาณ และพัสดุของหน่วยงานที่เข้าร่วมโครงการรวมกลุ่มงานโรงพยาบาลเมืองสรวงด้านการเงินและพัสดุตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย และให้ยกเลิกสิทธิเดิมในการเข้าใช้งานในในระบบของเจ้าหน้าที่ กลุ่มงานต่างๆ ที่ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นเจ้าหน้าที่การเงินและเจ้าหน้าที่พัสดุ สองจุดหนึ่งจุดสี่ ด้านมอบอำนาจหน้าที่ในการปฏิบัติงาน เพื่อให้การปฏิบัติงานเกี่ยวกับการพัสดุมีความคล่องตัวรวดเร็วและถูกต้องได้มีการมอบอำนาจให้หัวหน้ากลุ่มงานบริหารทั่วไป สามารถอนุมัติจ่ายเงินตามพันธผูกพันอันเกี่ยวกับการพัสดุ การสั่งการและการดำเนินการจัดหาพัสดุของกลุ่มงาน ภายในวงเงินที่ได้รับมอบอำนาจ
แนวคิดเกี่ยวกับการบริหารพัสดุ แนวคิดเกี่ยวกับการบริหารด้านการคลังและบัญชีพัสดุโรงพยาบาลเมืองสรวง แนวคิดเกี่ยวกับ การบริหารพัสดุด้านการเงินและบัญชีพัสดุโรงพยาบาลเมืองสรวง เพื่อให้การบริหารพัสดุระหว่างกลุ่มงานดำเนินการได้อย่างมีประสิทธิภาพ รวดเร็วและถูกต้องตามระเบียบ ส่วนด้านการประสานงานการจัดหาพัสดุให้กับกลุ่มงานที่เข้าร่วมโครงการกลุ่มโรงพยาบาลเมืองสรวงด้านการเงินและบัญชีพัสดุ ได้กำหนดกระบวนการดังนี้ หนึ่ง กระบวนงานการจัดหาพัสดุของหน่วยงานภายใต้สังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขแบบรวมกลุ่ม สอง กระบวนการบริหารจัดการข้อมูลทะเบียนทรัพย์สินของกลุ่มงานภายใต้สังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขรวมกลุ่มงาน กระบวนงานการจัดหาพัสดุของกลุ่มงานภายใต้ปลัดกระทรวงสาธารณสุขแบบรวมกลุ่มงาน เป็นกระบวนการดำเนินการจัดหาให้หน่วยงานต่างๆภายในสังกัดกระทรวง สาธารณสุขแบบรวมกลุ่มงานด้านการคลัง และพัสดุทุกวิธี รวมถึงกระบวนการจัดซื้อวัสดุที่ผู้วิเคราะห์รับผิดชอบดำเนินการ โดยกำหนดขั้นตอนปฏิบัติดังนี้ สองจุดสอง แนวคิดเกี่ยวกับการบริหารพัสดุ แนวคิดเกี่ยวกับการบริหารพัสดุด้านการเงินและบัญชีพัสดุโรงพยาบาลเมืองสรวง เพื่อให้การบริหารพัสดุงานระหว่างการดำเนินงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ รวดเร็ว และถูกต้องตามระเบียบ สำหรับด้านการประสานงานและการจัดหาพัสดุให้กับกลุ่มงานที่เข้าร่วมโครงการรวมกลุ่มโรงพยาบาลเมืองสรวงด้านการเงินและบัญชีพัสดุได้กำหนดกระบวนการดังนี้ กระบวนงานการจัดหาพัสดุ หนึ่ง กองคลังรับเรื่อง ตรวจสอบงบประมาณ สอง ส่งเรื่องให้พัสดุ กองคลังดำเนินการจัดซื้อ สาม งานพัสดุทำรายงานขออนุมัติจัดซื้อ สี่ เสนอผู้มีอำนาจอนุมัติตามวงเงิน ห้า ผูกพันเงินงบประมาณ หก งานพัสดุสืบราคา เจ็ด ทำข้อตกลงซื้อขาย แปด เสนอหัวหน้าเจ้าหน้าที่เห็นชอบ เก้า หน่วยงานหน่วยงานทำบันทึกขออนุมัติ สิบ ผู้มีอำนาจอนุมัติวงเงินหลักการ สิบเอ็ด ส่งเรื่องให้กองคลังดำเนินการ สิบสอง ผู้ขายส่งมอบพัสดุ สิบสาม ตรวจรับพัสดุออกหมายเลขครุภัณฑ์ สิบสี่ ส่งมอบให้หน่วยงาน สิบห้า หน่วยงานใช้พัสดุตามวัตถุประสงค์ สิบหก หน่วยงานพัสดุดำเนินการเบิกจ่าย สิบเจ็ด ทำใบเบิกผูกพันจ่าย สิบแปด โอนเงินให้กับเจ้าหนี้หรือการค้า กระบวนการควบคุมพัสดุ หนึ่ง รับพัสดุจากการตรวจรับ สอง ลงบัญชีและกำหนดหมายเลขครุภัณฑ์ สาม หน่วยงานรับผิดชอบใช้ตามวัตถุประสงค์ สี่ งานพัสดุ กลุ่มงานส่งรายชื่อเจ้าหน้าที่ตรวจสอบ ห้า เสนอหัวหน้าส่วนราชการแต่งตั้งเจ้าหน้าที่ตรวจสอบ หก นัดหมายเจ้าหน้าที่เพื่อดำเนินการตรวจสอบ เจ็ด บันทึกผลการตรวจสอบ แปด บันทึกข้อมูลทะเบียนสินทรัพย์หน่วยงาน เก้า จัดทำรายงานผลการตรวจสอบ สิบ รายงานผลหัวหน้าส่วนราชการ สิบเอ็ด ส่งสำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน สิบสอง แจ้งผลการตรวจสอบหน่วยงาน สิบสาม จัดเก็บพัสดุชำรุดเสื่อมสภาพหมดความจำเป็นเพื่อจำหน่าย กระบวนการจำหน่าย คณะกรรมการดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริง สอง รายงานผลการตรวจสอบ สาม บันทึกผลการตรวจสอบในทะเบียนสินทรัพย์ สี่ คณะกรรมการประเมินราคาขั้นต่ำ ห้า รายงานผลการประเมินขั้นต่ำ หก บันทึกข้อมูลทะเบียนสินทรัพย์หน่วยงาน เจ็ด คณะกรรมการดำเนินการจำหน่ายตามระเบียบ แปด รายงานผลให้หัวหน้าส่วนราชการ เก้า ส่งสำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน สิบ พนักงานพัสดุส่งรายงานคณะกรรมการ สิบเอ็ด เสนอหัวหน้าส่วนราชการแต่งตั้งคณะกรรมการ สิบสอง แจ้งคำสั่งแต่งตั้งหน่วยงานกรรมการ สิบสาม บันทึกสินทรัพย์ออกจากบัญชีทะเบียนหน่วยงาน สิบสี่ บันทึกแจ้งผลจำหน่ายให้หน่วยงานทราบ แนวคิดทฤษฎีที่เกี่ยวข้อง สองจุดสามจุดหนึ่ง แนวคิดการบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดี สองจุดสามจุดหนึ่งจุดหนึ่ง พระราชฎีกาว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบหก พระราชฎีกานี้เป็นเรื่องของการกำหนดขอบเขตแบบแผนวิธีปฏิบัติราชการ เพื่อให้การบริหารราชการบรรลุเป้าหมายและวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง บริหารราชการที่มุ่งเกิดประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชน สอง เกิดผลสัมฤทธิ์ต่อภาครัฐ สาม มีประสิทธิภาพและเกิดความคุ้มค่าในเชิงภารกิจของรัฐ สี่ ไม่มีขั้นตอนการปฏิบัติงานเกินความจำเป็น ห้า มีการปรับปรุงภารกิจของส่วนราชการให้ทันต่อเหตุการณ์ หก ประชาชนได้รับอำนวยความสะดวกและได้รับการตอบสนองความต้องการในการปฏิบัติราชการของส่วนราชการต้องมุ่งเน้นถึงความต้องการ เจ็ด มีการประเมินผลการปฏิบัติงานอย่างสม่ำเสมอ ส่วนราชการต้องสร้างระบบควบคุมตนเองมีการตรวจสอบติดตามวัดผลประเมินงานอย่างสม่ำเสมอ บทที่ สาม วิธีการวิเคราะห์ การวิเคราะห์ครั้งนี้มีจุดมุ่งหมายเพื่อพัฒนาแนวทางปฏิบัติการจัดซื้อวัสดุโดยวิธีเฉพาะเจาะจงด้านการคลังและบัญชีพัสดุโรงพยาบาลเมืองสรวง ที่ผู้วิเคราะห์ได้ดำเนินการจัดซื้อตามขั้นตอนดังนี้ สามจุดหนึ่ง ขั้นตอนการดำเนินงาน ผู้วิเคราะห์ได้ดำเนินการเก็บรวบรวมข้อมูลจากเอกสารผลการจัดซื้อวัสดุหน่วยงาน รวมศูนย์ภารกิจด้านการคลังและพัสดุ สำนักงานอธิบดี ที่ผู้วิเคราะห์ได้ดำเนินการจัดซื้อโดยวิธีเฉพาะเจาะจงประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จำนวน สิบเอ็ด หน่วยงาน จากทั้งหมด ยี่สิบห้า หน่วยงาน และนำมาทำการวิเคราะห์ดังขั้นตอนต่อไปนี้ สามจุดหนึ่งจุดหนึ่ง ศึกษาปัญหาด้านการปฏิบัติงาน สามจุดหนึ่งจุดสอง กำหนดหัวข้อและพิจารณาปัญหา สามจุดหนึ่งจุดสาม กำหนดวัตถุประสงค์และการวิเคราะห์ สามจุดหนึ่งจุดสี่ ศึกษาค้นคว้าแนวคิดทฤษฎีและงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง สามจุดหนึ่งจุดห้า การออกแบบการวิเคราะห์ สามจุดหนึ่งจุดหก เก็บรวบรวมข้อมูล สามจุดหนึ่งจุดเจ็ด วิเคราะห์ข้อมูล สามจุดหนึ่งจุดแปด สรุปผลวิเคราะห์และเสนอแนะ สามจุดสอง ประชากรและกลุ่มตัวอย่าง ประชากรได้แก่รายงานผลการจัดซื้อโดยวิธีเฉพาะเจาะจง ด้านการคลังและบัญชีพัสดุโรงพยาบาลเมืองสรวง จำนวน เจ็ด กลุ่มงาน ตัวอย่างในการวิเคราะห์ครั้งนี้ใช้ประชากรทั้งหมดเป็นกลุ่มตัวอย่าง สามจุดสาม เครื่องมือที่ใช้ในการเก็บรวบรวมข้อมูล การวิเคราะห์ครั้งนี้ได้นำข้อมูลโดยวิธีการรวบรวมและใช้สถิติเชิงพรรณนา และนำมาหาค่าร้อยละ ด้วยโปรแกรมสำเร็จรูป ไมโครซอฟท์เอ็กเซล สำหรับการประมวลผลและการวิเคราะห์ข้อมูล สามจุดสี่ การเก็บรวบรวมข้อมูล แหล่งข้อมูล เนื่องจากข้อมูลที่จะนำมาใช้ในการวิเคราะห์ครั้งนี้มีการเก็บรวบรวมข้อมูลและมีการบันทึกไว้เรียบร้อยแล้ว ซึ่งข้อมูลดังกล่าวจะเป็นข้อมูลทุติยภูมิ ซึ่งผู้วิเคราะห์เก็บรวบรวมข้อมูลจากแหล่งข้อมูลดังต่อไปนี้ สามจุดสี่จุดหนึ่ง สำเนาเอกสารการเบิกจ่ายค่าวัสดุและจัดซื้อโดยวิธีเฉพาะเจาะจงงานพัสดุกองคลัง สามจุดสี่จุดสอง ฐานข้อมูลระบบการติดตามงาน งานพัสดุกองคลัง สามจุดสี่จุดสาม ข้อมูลการบันทึกภูมิยอดการเบิกจ่ายงบประมาณงานพัสดุกองคลัง สามจุดสี่จุดสี่ จำนวนหน่วยงานที่ได้ดำเนินการจัดซื้อโดยวิธีเฉพาะเจาะจงงานพัสดุกองคลัง สามจุดสี่จุดห้า จำนวนเงินงบประมาณในการจัดซื้อโดยวิธีเฉพาะเจาะจงงานพัสดุกองคลัง สามจุดสี่จุดหก ระยะเวลาในการดำเนินการจัดซื้อ โดยคำนวณจากการรับเรื่องการแจ้งจัดหาถึงงานพัสดุกองคลังตามทะเบียนสารบรรณ ถึงวันที่ทำการดำเนินการเบิกจ่าย ตามวันออกเลขเบิกจ่ายทะเบียนสารบรรณ สถิติในการวิเคราะห์ข้อมูล การดำเนินการวิเคราะห์ข้อมูลโดยการรวบรวมข้อมูลที่ใช้สถิติเชิงพรรณนา และนำหาค่าร้อยละด้วยโปรแกรมสำเร็จรูป ไมโครซอฟท์เอ็กเซล สำหรับการประมวลและการวิเคราะห์ข้อมูลได้แก่การแจกแจงความถี่ หาค่าเฉลี่ย เป็นหาค่าระยะเวลาในการจัดซื้อทั้งหมด แล้วหารค่าเฉลี่ยด้วยชุดเบิกจ่ายทั้งหมดโดยใช้สูตรคำนวณ สามจุดห้าจุดสอง ร้อยละ ค่าร้อยละ ซึ่งเป็นสัดส่วนระหว่างประเภทพัสดุที่จัดซื้อ งบประมาณที่จัดซื้อ จากสูตรคำนวณ สามจุดหก การวิเคราะห์ข้อมูลและการนำเสนอ การวิเคราะห์ข้อมูลได้ดำเนินการวิเคราะห์ข้อมูลที่เก็บรวบรวมมาได้ โดยใช้เทคนิคเปรียบเทียบข้อมูล และการใช้โปรแกรมสำเร็จรูปวิเคราะห์คำนวณต่างๆ และการวิเคราะห์ข้อมูลโดยใช้สถิติเชิงพรรณนา ได้แก่ค่าร้อยละ ซึ่งเป็นสัดส่วนระหว่างประเภทพัสดุที่จัดซื้อและงบประมาณที่จัดซื้อจากสูตรคำนวณ สามจุดเจ็ด เทคนิคที่นำมาใช้ในการวิเคราะห์ ผู้วิเคราะห์นำเทคนิคการเปรียบเทียบข้อมูลมาใช้วิเคราะห์ ซึ่งการเปรียบเทียบข้อมูลตั้งแต่สองกลุ่มขึ้นไป โดยนำข้อมูลรายงานผลการจัดซื้อพัสดุโดยวิธีเฉพาะเจาะจงแต่ละหน่วยงาน เพื่อนำมากำหนดประเภทการจัดซื้อ และจำนวนเงินการจัดซื้อแต่ละหน่วยงาน จำนวนรายการในการจัดซื้อพัสดุ และเป็นการเปรียบเทียบข้อมูลเชิงปริมาณ ดิฉันขอจบการนำเสนอเค้าโครงวิจัย สาม บทไว้เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณค่ะ